Understand what is the character is thinking. So I think I'm clever in English because of internet cartoon or from internet or something. But however, I want to study in here in BP because I like English very much.
แปลเป็นไทยด้วยจ้ะเด็กทุกคนไม่รู้ฟัง
ก็ ที่กรเก่งภาษาอังกฤษก็กรก็คิดว่า กรดูการ์ตูนที่มันพูดภาษาอังกฤษนะฮะพูดภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็เข้าใจความหมายว่ามันคืออะไรแบบนั้นนะฮะเช่น แบบ ส้มพวนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็น ส้มพูดได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็กรก็เข้าใจภาษาอังกฤษแล้วก็ ฝึกภาษาอังกฤษด้วยกันแบบนี้ฮะ ก็เลยคิดว่าแต่ยังไงก็ต้องเรียนเอาไว้ก่อนนะเพราะการเรียนสำคัญกว่าการเล่น แต่ เพราะฉะนั้นนะถึงแม้ว่ากร จะเก่งแล้วก็ตามก็อยากให้เก่งขึ้นอีกขั้น advance นะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนให้ สูงไปอีกฮะ ยังไงผมก็ชอบภาษาอังกฤษครับขอบคุณฮะ
การ เรียนสำคัญกว่าการเล่น You have special place in my heart. Thank you very much มังกร ตบมือค่ะลูก อ่ะโอเคค่ะรายการต่อไปนะคะลูกลูกเห็นหรือยังม.1 นะลูก ครูรู้จักมังกรเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำน้ำหกแล้วก็มัวแต่ดูน้ำอยู่ในขณะที่คนอื่นเข้าแถวแล้วคุณครูก็บอกว่าลูกไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวน้ำมันก็ไหลลงไปเองลูกนั่งคนที่สองก็ถัดไป วันอังคารพอถึงคาบชุมนุมค่ะลูก เขาขึ้นก็หึงก็หอบขึ้นไปชั้น 6คุณครูเขาก็บอกอาจารย์ครับ ชุมนุมอาจารย์เต็มหรือยังคิดเลขเร็วนะลูก คนชอบภาษาอังกฤษจะมาคิดเลขเร็วนะลูก คุณครูสอนไปแล้ว2 อาทิตย์พอคุณครูเห็นคุณครูจำได้อ๋อไอเด็กคนนั้นเองคุณครูเลยบอกว่าโอ้ย you special โอ้โหมังกรใส่กลับมาจนครูอึ้งเลยลูก ครูมีความสุขมากที่เขาชอบภาษาอังกฤษแล้วยังชอบคณิตศาสตร์ชุมนุมของครูคือชุมนุมคิดเลขเร็ว มังกรเปลี่ยนชื่อว่า Quick Math Club ค่ะ Quick แปลว่าเร็ว math ขับนะคะ เพราะฉะนั้นรายการต่อไปเราก็คงจะทำกิจกรรมอื่น ฟังนะลูก ลูกยังอยู่เฉยไม่ได้นะ because English is all around อยู่รอบตัวเรา ครูเป็นข้าทาสของแผ่นดินลูก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครูดำเนินสนองนโยบายของแผ่นดิน ที่ให้นักเรียนทุกคนได้พูดภาษาอังกฤษมากๆ ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษ เพราะครูเคยบอกลูกแล้วว่า เมืองไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร เพราะฉะนั้นในกลุ่มอาเซียนเนี่ยภาษาอังกฤษของพวกเราจะด้อยกว่า ก็ขอให้ดูมังกรเป็นตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่า ฟัง รายการ โทรทัศน์บ้างเป็นการ์ตูนบ้างอ่ะรายการต่อไปเชิญค่ะ